วันนี้เรามาทำเป็นคลิปแบบนี้ดีกว่าที่แบบนั่งกินเฉยๆอะทุกคนก็นั่งดูผมกินไปแล้วกันแล้วก็ผมก็จะไม่พูดเลยเลย ผมก็จะกินอย่างเดียว อ่ะทำคลิปกินเงียบๆไม่รอดแน่ๆเลย เอาเป็นว่ามากินไปคุยไปดีกว่า โอ้โหแฉะมาก นอกจากกินเยอะแล้วนะ ไม่ออกกำลังกายด้วยช่วงนี้เขาก็มาทำคลิปกินอีกต่างหาก ผมเคยพยายามลดน้ำหนักมาตั้งแต่อยู่ปี 2 พอพลาดรอบหนึ่งปุ๊บเรารู้สึกแบบรู้สึกผิดมากๆไหนๆก็หลุดแล้วเอาไปเลยแล้วกัน หลุดแล้วก็หลุดออกไปเลย สวัสดีครับทุกคนครับพบกับผมเจ้าตั้นเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับเราจะมากินอาหารนะครับ เพื่อส่งท้ายนะครับกับการที่เราจะเริ่มลดความอ้วนในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จากที่ผมเมื่อวานนะครับนั่งเล่น TikTok ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยก็เลื่อนไปเจอคลิปหนึ่งก็คือคลิปนี้นั่นเอง
Go. Now stop and let your homeboy hit it. Beat it, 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 beat it.
นะครับพอเห็นคลิปปุ๊บแล้วก็แบบโอ้ไม่ได้จริง คือตอนนี้ขึ้นมาจากในคลิปประมาณ 6-7 โลแล้วนะ ก็เลยคิดว่าจะลดน้ำหนักนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปลดน้ำหนักกันก็วันนี้ก็จะมาทำคลิปกินส่งท้ายนะครับ ก็คือสั่งพิซซ่ามานะครับ ชุดหนึ่งเลยเต็มๆเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับว่าจะน่าอร่อยน่ากินขนาดไหนนะครับ ไปเลย มานะครับทุกคนครับตอนนี้นะครับก็พร้อมแล้วนะครับสำหรับพิซซ่านะครับที่ผมสั่งมานะครับเป็นของแบรนด์สีเขียวๆนะ <laughs> เขาไม่ได้สปอนให้เราก็ต้องนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันครับว่าชุดนี้มีอะไรบ้างชุดนี้นะครับก็จะมีเป็น appetizer นะครับ waffle fry นะครับนักเก็ตนะครับแล้วก็เป็นสปาเกตตี้ไส้กรอกผัดพริกแห้งนะครับทีนี้สปาเกตตี้ของพิซซ่าเนี่ยทุกยี่ห้อเลยนะที่ผมกินอ่ะผมรู้สึกว่าทำไมเขาถึงทำพิซซ่าอร่อยได้เขาทำไก่ย่างนิวออร์ลีนไก่ย่างบาร์บีคิวอะไรต่างๆเนี่ยรู้สึกว่ามันอร่อยได้ แต่ทำไมสปาเกตตี้มันถึงไม่อร่อยทุกอันเลยนะ คือมันไม่อร่อยเท่าที่ควรอ่ะทั้งที่จริงๆแล้วแบรนด์ระดับเนี้ยมันน่าจะอร่อยได้มากกว่านี้หรือเปล่าเนี่ยอย่างสปาเกตตี้ไส้กรอกผัดพริกแห้งโอ้โหแฉะมาก มันไม่ได้เรียกว่าผัดพริกแห้งเลยอ่ะมันเหมือนแบบเอาน้ำซอสผัดพริกแห้งสำเร็จรูปมาราดอ่ะทีนี้นะครับพิซซ่านะครับผมสั่งในชุดนี้ก็เป็นพิซซ่าถาดกลางนะครับผมสั่งเป็นหน้า Hawaiian นะครับเพราะว่าชอบหน้านี้มาก เดี๋ยวเรามากินกันเลยดีกว่านะครับแต่เครื่องดื่มนี้ไม่ได้สั่งมาจากร้านนะ เครื่องดื่มกินน้ำซ่าๆแล้วกันเดี๋ยวมากินกันก่อนเลยเริ่มที่ appetizer นะครับ ก็อร่อยอยู่ วันนี้เรามาทำเป็นคลิปแบบนี้ดีกว่าที่แบบนั่งกินเฉยๆอะทุกคนก็นั่งดูผมกินไปแล้วกันแล้วก็ผมก็จะไม่พูดเลยเลยผมก็จะกินอย่างเดียวโอเคนะโอเคนั่งดูไปนะจ๊ะ <laughs> อ่ะทำคลิปกินเงียบๆไม่รอดแน่ๆเลยเอาเป็นว่ามากินไปคุยไปดีกว่าหลายคนอาจจะคิดว่าไม่ได้หลายคนอาจจะมีบางคนคิดว่าเอ๊ะก็ดูไม่ได้อ้วนขนาดนี้นี่ทำไมถึงแบบต้องลดความอ้วนด้วยก่อนอื่นเลยก็คืออย่างที่บอกไปต้นคลิปนะว่าคือผมไปดูคลิป TikTok มาก็คือหลังจากที่ออกมาจากโรงพยาบาลเนี่ยผม ลงไปประมาณ10โลนะจากก่อนเข้าโรงพยาบาลทีนี้มันก็ผอมมากก็ถ่าย TikTok เล่นเก็บเอาไว้แล้วทีนี้พอเมื่อวานเปิดเข้าไปดูแล้วแบบโอ้สะเทือนใจมากน้ำหนักมันขึ้นมาแบบ ว่าขึ้นมาจากเดิมประมาณ7โลแล้วก็คือเกือบเท่าเดิมแล้วก็เลยคิดว่าเราลดดีกว่าเราลดให้มันไปอยู่ในจุดที่เราต้องการก่อนแล้วก็พออยู่ในจุดที่เราต้องการปุ๊บเราก็อาจจะแบบไม่ได้แบบเข้มงวดหรือว่าลดอะไรอีกแล้วอาจจะแค่แบบเมนเทนให้มันอยู่ในระดับนั้นแต่ตอนนี้คือไม่ได้อยากได้ระดับนี้นะเพราะว่ามันอ้วนมากเลยอะ นอกจากกินเยอะแล้วนะไม่ออกกำลังกายด้วยช่วงนี้ แย่ไปหมดเลย เขาก็มาทำคลิปกินอีกต่างหาก แต่ว่าใครที่อยากติดตามกันทางโซเชียลมีเดียนะอย่างเช่น YouTube อะไรอย่างเงี้ยถึงจะไม่ได้ทำคอนเทนต์กินแต่เดี๋ยวก็จะลองผลิตคอนเทนต์ใหม่ๆแนวทางใหม่ๆออกมาให้ดูกันก็อย่าลืม ทุกคนครับเมื่อกี้เมมมันเต็มนะครับก็ไม่รู้พูดถึงไหนด้วยอ่ะก็เอาเป็นว่าใครที่ยังอยากติดตามไว้ก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าผมจะโอเคไม่ทำคอนเทนต์กินแล้วจะหายไปไหนก็จะลองทำคอนเทนต์ใหม่ๆออกมาให้ทุกคนดูนะครับก็รอติดตามไปด้วยอย่างที่เห็นกันนะครับว่าช่วงนี้ที่ผมหายหน้าหายตาไปจากช่องนะก็จะมีคนในทีมนะครับลงคอนเทนต์ใหม่ๆแล้วก็แตกต่างจากผมกันไปนะครับอย่างที่ทุกคนได้ติดตามกันเลยในทีมอ่ะจะมีหลายคนมากแต่ละคนก็จะมีแบบ ความชอบส่วนตัวไม่เหมือนกันเนาะเขาก็ทำคอนเทนต์ที่มันต่างกันออกมา เพื่อตอบโจทย์คนดูให้มันหลากหลาย มุมมองนะครับว่าคนบางคนชอบอันนี้ก็แบบว่ามาติดตามคนนี้แต่ก็ยังอยู่ในช่องเราอยู่นะ ก็ยังไงก็กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ ก็จะมีคอนเทนต์ใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนี่แหละ เนาะกว่าคลิปนี้จะปล่อยนี่ก็ทุกคนคงได้ดูแบบคอนเทนต์ดีๆจากคนในช่องไปเยอะมากๆแล้วอะ ก็ประมาณนี้เนาะ นะฮะ เมื่อกี้เคลมตัวเองไปว่าผมว่าผมเป็นคนกินไม่เยอะนะ แต่สำหรับตัวเองนะคนอื่นก็ไม่รู้ว่ามองว่าผมเป็นไง อร่อย โต๊ะมันไม่ค่อยตรงกลางนะ มันต้องอย่างนี้ ผมเคยพยายามลดน้ำหนักมาตั้งแต่อยู่ปี2เพราะว่าพอเข้ามหาลัยปี1ปุ๊บอ้วนเลย อ้วนเลยทันทีผอมแค่เดือนแรกๆ ที่เป็นลีดนะ ซ้อมแบบซ้อมเยอะก็เลยแบบผอมทางนี้ตอนแรกก็ผอมอยู่แล้วก็ผอมลงไปอีกพอหมดลีดปุ๊บมันก็จากที่เคยเป็นนักกีฬาซ้อมนู่นซ้อมนี่มันก็ไม่ได้ซ้อมเนาะก็ไม่ได้ออกกำลังกายเท่าไหร่ก็กินกินกินเที่ยวเที่ยว พอเข้ามหาลัยมันก็แบบเจอเพื่อนใหม่มันก็ออกสังคมใหม่มันก็เที่ยวทีนี้ก็น้ำหนักขึ้นเลยก็พยายามลดตลอดนะ บอกตลอดเลยว่าเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน <laughs> เจออะไรวะเจออ้วนกว่าเดิมเจอทีนึงขึ้นที5 โลอย่างเงี้ย รอบเนี้ยก็บอกว่าจะลดความอ้วนซึ่งคนรอบข้างก็บอกว่าอีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ แต่รอบนี้เราทำได้แน่ๆเพราะว่าเรามาถ่ายอัดไว้เป็นหลักฐานทุกคนจะต้องเป็นพยานว่าครั้งนี้เราทำได้นะ ถามว่าลดความอ้วนยังไงคือเมื่อก่อนอะเอาตอนแรกเลยครั้งแรกสุดเลยอะไม่ได้ลุกคุมเรื่องกินเลยนะก็แค่แบบกลับไปออกกำลังกาย ซึ่งมันดีนะไปวิ่งกับเพื่อนวิ่งทุกวันตอนเย็นที่มอผอมลงผอมลงแบบผอมลงเลย แต่ว่าพออยู่ในจุดที่มันแบบพอมันใกล้สอบอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยได้วิ่งใช่ไหม แล้วทีนี้กลับไปอีกทีนึงมันก็แบบไม่ได้สม่ำเสมอขนาดเดิมแล้วก็ไม่ได้หนักขนาดเดิมก็วิ่งได้น้อยลงก็เลยอ้วนขึ้นทีมันก็อ้วนมายาวเลยพอหลังจากนั้นนะการลดน้ำหนักก็จะแบบว่าไปโฟกัสเรื่องกินทำ IF ทำ IF ทำ IF เราเป็นคนที่จริงจังซีเรียสมากแบบพอเวลาทำปุ๊บก็ทำได้นะมันทำได้แต่ว่าพอเวลาเราหลุดอะหลุดแบบมื้อนึงเงี้ยหรือว่าพลาดไปวันนึงเพราะบางทีมันมีปาร์ตี้สังสรรค์ใช่ไหมชีวิตมันแบบมันยืดหยุ่นบ้าง แต่ว่า พอพลาดรอบหนึ่งปุ๊บเรารู้สึกแบบรู้สึกผิดมากๆเรารู้สึกผิดมากมันก็เลยกลายเป็นว่า ไหนๆก็หลุดแล้วเอาไปเลยแล้วกัน <laughs> หลุดแล้วก็หลุดออกไปเลยแล้วก็เดี๋ยวไว้รอวันที่พร้อมก็กลับเข้ามาใหม่มันก็เลยวนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆเมื่อคืนก็เลยดู YouTube ช่องนึงเป็นช่องของคุณยิปโซยิปซีนะพี่ยิปโซยิปซีทีนี้เขาก็มาพูดถึงเรื่องแบบ เรื่องลดน้ำหนักนั่นแหละแต่จริงๆนี่ก็รู้อยู่แล้วแหละว่าจริงๆแล้วอ่ะวิธีลดน้ำหนักมันมีเยอะมากเราแค่ต้องเลือกให้มันเหมาะกับ ไลฟ์สไตล์ชีวิตของเรา แล้วก็ที่เรารู้สึกว่าเราจะอยู่กับมันได้นานไม่ได้เป็นการทรมานเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะหลุดเหมือนเดิม นี่ก็เลยคิดว่า เราคงไม่เหมาะกับ IF อะ เราก็ต้องปรับ mindset ตัวเองว่าไม่ควรจริงจังซีเรียสเกินไปอาจจะมีหลุดได้บ้างก็เลยคิดว่าก็ไม่ทำ IF ละก็แค่มาเปลี่ยนวิธีอื่นแผนแรกก็คือเดือนหนึ่งเดี๋ยวลองมาดูก่อนว่าเดือนหนึ่งเป็นไงก็คือทุกคนจะไม่เห็นคลิปกินของผมเลย1เดือนนะครับเพราะว่าผมอาจจะแบบว่าไปปรับการกินนิดหน่อยอาจจะมีให้รางวัลชีวิตตัวเองบ้างก็เดี๋ยวดูอีกทีว่าจะถ่ายลงหรือเปล่าตอนที่ให้รางวัลชีวิตตัวเองแบบเป็นรายสัปดาห์นะ แต่คิดว่าอาจจะเปลี่ยนคอนเทนต์ไปก่อนนะในช่วงเดือนนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเดือนหน้าเราจะมาอัปเดตกันว่าเป็นยังไงนะ หลังจากที่พูดไปวันนี้ เริ่มต้นการลดความอ้วนด้วย พิซซ่า มีใครเป็นเหมือนผมไหมกินพิซซ่าไม่กินซอสไม่ราดเนี่ยไม่ราดอะไรเลยไม่ราดอะไรเลยสักอย่าง แล้วก็ไม่ใช่แค่พิซซ่าเนาะก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ปรุงไม่ใส่อะไรเลย ไก่ทอดไม่กินน้ำจิ้มไม่กินซอส ไม่เอาเลย แล้วก็เนื่องจากช่องของพวกเรานะยังไม่ดังแล้วก็ไม่รู้จะดังด้วยหรือเปล่าแต่อยากให้ทุกคนเชื่อใจนะครับว่ามันจะต้องดังแน่ๆนะถ้าใครอยากให้รีวิวอะไรนะไม่ว่าจะเป็นแบบเสื้อผ้าหรือว่าของกินเงี้ยส่งมาให้รีวิวได้นะครับไม่คิดตังค์เลยสักบาทไม่คิดตังค์เลยนะลองส่งมาดูในทีมมีหลายคนใคร character ตรงกับสินค้าอะไรของคุณก็ลองส่งมาให้รีวิวได้รีวิวฟรีนะครับ ก็ถือว่าเป็นการช่วยกันถึงว่าเราจะมีไม่ถึง100 subscribe นะแล้วก็ในเพจอะไรก็ยังไม่ดังเลยแต่ว่าถ้าคุณแบบเชื่อมั่นว่าแบบมันต้องดังเลยพวกนี้มันพูดดีว่ะเอ้ยมันดูน่าสนใจก็ลองส่งมาให้รีวิวได้ครับ ทุกคนตอนนี้ในช่องเรานะก็จะมีคอนเทนต์ที่ปล่อยออกไปก็คือรายการช่องรวมนะก็จะมีเป็นกินกับนอนมีประสบการณ์งานเข้าซึ่งปล่อยไปแค่อย่างละ EP เดียวนะแล้วก็ด้วยความที่ว่าเพจมันเงียบไปมากผมก็เลยเป็นตัวตายตัวแทนทำคลิปแยกเดี่ยวออกมาก่อนเลยก็คือเป็นคลิปกินนะแล้วก็ตอนนี้มีในทีมเริ่มตามมาแล้วนะจากที่ on air ไปแล้วก็น่าจะมีเป็น speed paint ของไอเบสมั้งทุกคนต้องไปดูนะมันวาดรูปสวยมากเลยสวยมากมากแบบเก่งเก่งจริงก็น่าจะมี speed paint แล้วก็กว่าคลิปนี้จะปล่อยไปก็น่าจะมีของน้องนัทนะน้องนัทน่าจะทำแบบรายการของตัวเองไปแล้ว แต่ว่ารอเวลาปล่อยอยู่นะช่วงนี้ก็จะมีเท่านี้ก่อนตอนนี้ที่รู้นะก็จะมี3คนที่ทำคอนเทนต์ออกมาส่วนของเทมกับโบจะเป็นอะไรก็รอติดตามไว้ด้วยโอ้อร่อย ทำไมพิซซ่าหั่นชิ้นนี้ไม่ขาดอ่ะโทรไปแจ้งเดี๋ยวฉันจะโทรไปแจ้ง ตอนแรกเริ่มต้นรายการด้วยการที่แบบว่าเราจะมากินแบบเงียบๆนะครับเราก็กินไปคุณก็นั่งดูไปแล้วผมคือพูดไม่หยุดนะ ไม่หยุดด้วยยังไม่หยุดตอนนี้ยังอีกยังไม่หยุดอีก ถ้าเป็นไอเทมอยู่มันก็จะบอกว่ารั่ว ไอเฮียนี่รั่ว แต่ว่าไปนินทาบอกเขาไม่อร่อยแต่ซดเส้นดังซูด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 ก็ไม่เอานะไม่ได้นะแบบนี้ นะครับทุกคนครับตอนนี้นะครับเราก็กินหมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับนั่นแหละอย่างที่ทุกคนเห็นเลยก็จะมีพิซซ่า1ถาดขนาดกลางนะครับแล้วก็จะมีเป็น waffle fry นะครับนักเก็ตนะครับแล้วก็มีเป็นสปาเกตตี้ไส้กรอกผัดพริกแห้งนะครับ ทีนี้นะครับก็ก่อนจะจากกันไปถึงเวลาแล้วที่พรุ่งนี้นะครับผมก็จะต้องเริ่มลดความอ้วนนะครับอย่างน้อยที่สุดก็จะเป็นเวลา1เดือนนะครับมาดูกันว่ารอบนี้ผมจะทำได้จริงๆหรือเปล่านะเพราะว่าจริงๆก็พูดมาตั้งนานแล้วว่าตั้งแต่ปี2อะจนตอนนี้เรียนจบแล้วเนาะยังไงทุกคนก็เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับช่องของพวกเราชื่นชอบผมนะครับหรือว่าชื่นชอบคอนเทนต์ที่พวกเราสร้างมานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมลาไปก่อนนะครับทุกคนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย